เรามาถึงอีกโครงการหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโครงการร้อยมือสร้างเมืองครับ
ครับ
ท้องถิ่น
อืม
ค่ะ
จังหวัดอุบลนายสมพงษ์ดารนุชนะครับได้เปิดเผยว่าโครงการนี้เนี่ยให้คนเมืองเนี่ยนะครับมารวมกลุ่มกันตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไปรับทุนพัฒนาชุมชนของตนเองฮะ
โอ้
รัฐบาลจะสนับสนุนโครงการสูงถึงสูงสุดถึง สอง ล้านเลยนะครับแต่ต้องเน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนครับ
โอ้โฮ ครับ
และจะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ว่าประโยชน์ที่ได้ความคุ้มค่าความเป็นไปได้ความพร้อมความยั่งยืน
อืม
นี่ฮะสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนขณะที่นายกฤษชัยศิลปรายะท่านนี้นะครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นนี่บอกว่าจังหวัดอุบลมีผู้เสนอโครงการเพื่อรับงบประมาณดังกล่าวนี้น้อยมากเลยครับ
ครับ คนไม่รู้จักหรือเปล่าไม่รู้
เสนอมาแค่สี่โครงการเท่านั้นครับ
ค่ะ
ว้าย
คือโครงการถนนคนเดินเพื่อประชาชนโครงการปรับปรุงเมรุเผาศพไร้มลพิษวัดผาสุการามโครงการรักบ้านรักเมืองและก็โครงการลานกีฬาส่งเสริมสุขภาพเทศบาลเมืองเดชอุดม
อืม ครับ
แต่ละโครงการต้องได้รับการพิจารณาจากคณะอนุกรรมการว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เกิดความรู้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสามารถเป็นต้นแบบของโครงการอื่นๆได้หรือไม่ครับ
อืม นั่น
นอกจากนี้ถ้าได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะได้นำเสนอผ่านรายการโทรทัศน์ด้วยนะครับ
ครับ
ร้อยมือสร้างเมืองครับทุกวันเสาร์อาทิตย์สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
อื้อฮือ ชื่อเพราะมาก นั่น
แต่โดยโครงการที่รับการอนุมัติจะรับเงินสนับสนุนจากภาครัฐเรียบร้อยแล้วตัวแทนโครงการจะต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการและตัวแทนประชาชนเพื่อลงคะแนน
อื
โครงการที่รับคะแนนสูงสุดจะเป็นสุดยอดต้นแบบโครงการร้อยมือสร้างเมืองแห่งปีครับ
ม ผมเคยชมรายการนี้อยู่นะช่องเก้าอสมทนะฮะ
อ่า
อืม
สำหรับโครงการรับคัดเลือกให้ออกรายการจะรับเงินทุนอุดหนุนโครงการอีกครับ
เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ
ไม่ได้บอกอีกจำนวนหนึ่งว่างั้นครับ
จำนวนหนึ่งนะครับไม่ใช่สองจำนวน
ทาง และทางรัฐบาลก็ไม่ได้จำกัดจำนวนของโครงการในแต่ละจังหวัดด้วยนะฮะแต่ละจังหวัดจะส่งกี่โครงการก็ได้
ครับ ครับ
แต่ละโครงการจะรับวงเงินอุดหนุนโครงการละตั้งแต่ ห้าแสน ถึง สองล้านบาทครับ
โอ้โฮ
ผู้ที่มีสิทธิเสนอโครงการนี้ไม่ใช่คุณนพรจะเสนอคุณหญิงจะเสนอได้นะครับ
คุณชายก็เสนอไม่ได้
ต้องเป็น หมู่บ้านชุมชน
เท่านั้น
หรือจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็ได้
ครับ
อาคารชุดก็ได้หรือกลุ่มหมู่บ้านก็ได้กลุ่มชุมชนนะครับก็ได้นะครับที่รวม
คือบุคคือบุคคลคนเดียวนี่เสนอไม่ได้ ต้องเป็นคณะบุคคลนะครับผม
ไม่ได้ ที่รวมตัวกันตั้งแต่ร้อยหลังคาเรือนขึ้นไป
ค่ะ
โอ
ห้รือเสนอโดยกลุ่มประชาชนในพื้นที่ชุมชนเมืองตามที่คณะกรรมการดำเนินโครงการพัฒนาเมืองกำหนดจำนวนห้าสิบหลังคาเรือนขึ้นไป
ครับ
ผู้ที่สนใจสามารถเสนอโครงการภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับ
ครับ
โดยเสนอโครงการได้ที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ศาลากลางชั้นสองฮะ
ครับ
หรือสอบถามรายละเอียดจดเบอร์นะครับศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ ห้า แปด เก้าชุมชนไหนสนใจนะครับโดยเฉพาะชุมชนเมืองห้าสิบหลังคาเรือนนี้คุณนพรลองดูแถว
ค่ะ
อืม
แถวบ้านนะฮะแถวแถวบ้านลองคุยกันดูกับเพื่อนบ้านดูครับรวมตัวกันได้ไหม
ฮะ ครับ มันยากตรงนี้แหละครับ ต้องร่วมตัวกันนี่แหละครับผม
ถ้าจะไปรวมเดือดยากตรงไหนครับ
<laughs> ครับผม
ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ ห้า แปด เก้าครับ
ครับผมมีโอกาสได้ไปติดตามโครงการหนึ่งนะโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ
ทำไมฮะ
มีบางตำบลนะฮะ
ค่ะ
อืม
ไม่เขียนโครงการขอเลยครับถ้าที่มีเงินให้
อ่ะทำไมอะคะ
พอสอบถามไปมาแล้วโอ้ยขั้นตอนยุ่งยากหลายว่าท่าน
โอ
ต้องเขียน
้
อืม
โครงการแหละต้องมีการแจกแจงโครงการเอาเงินไปใส่อีหยังแน่จัดรายการยังแน่ครับแจกแจงส่งให้
อื ม
ค่ะ
แก่กรรมการเพิ่นโอ้ยเถิกเวียกว่าท่าน
ครับ
เศร้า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 ว่าท่านนะครับชาวบ้านไม่ขอกู้เลยครับผม
เออ
นะฮะ
อ่าจริงๆก็
เอาก็เขาก็ต้องมีพยานหลักฐานเนาะ
ใช่แต่ว่าชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันลำบากไงมันยุ่งยากคือแทนที่จะเอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นแบบนี้ครับคือแต่
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าคนที่ออกแบบมานี่คือเพื่อกำกับดูแลป้องกันโรคคอ
ใช่ ใช่คอร์รัปชัน
โรคคอคอร์รัปชันแต่ว่าชาวบ้านมองดูว่ามันยุ่งยากแล้วก็เลยไม่ไม่ขอกู้เลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
กู้เงินนอกระบบง่ายกว่าว่าหันเบอร์เฮ็ดยังว่าหัน
อืมแต่ว่าดอกเบี้ยมันก็สูง
เราดอก มันดอกเบี้ยสูงนะ
ครับผมแต่เขาชั่งแล้วว่าดอกเบี้ยสูงนี่คุ้มค่ากว่าแบบนี้
ไงคะ
อืม
มันตกเสียเวลาหลาย
อ
นะอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะฮะของชาวบ้าน
ืมอย่างงั้น อาจจะต้องออกแบบใหม่มั้ง
ใช่ฮะ
อืม
ค่ะ